อย่าคิดว่ากัลยาณมิตรเนี่ยหาได้ง่ายนะ คนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่มีมีคุณธรรมจริงใจต่อเรามันจะมีสักกี่คน ให้ลองคิดดู อาตมาว่าแทบจะไม่มีเลยที่จะจริงใจเวลาสุขสุขด้วยเวลาทุกข์ทุกข์ด้วย จะไม่ทิ้งเรา จะมีสักกี่คนคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่เป็นเพื่อนที่ดี แม้แต่ญาติพี่น้องก็ยังไม่ได้ช่วยกันได้เท่าที่ควร เวลาคนหนึ่งทุกข์ยากลำบากมาก็ยัง ไม่ที่ได้ช่วยกันต่างคนต่างเอาตัวรอดเห็นแก่ตัวมันยากมากนะ ถ้าไม่ได้ฝึกฝนถ้าไม่ได้อบรมจิตใจ เนี่ยพวกเรา มีกัลยาณมิตร ด้วยการอาศัยการปฏิบัติธรรมพวกเราเป็น เป็นกัลยาณมิตรให้กันนี่ ไม่ใช่หาได้ง่ายๆยากมากๆนะ ถ้าเราลองคิดดูดีๆ คนที่จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต้องมีคุณธรรมไหม ต้องมีจิตใจที่ดีงาม มีความเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่เคยคิดร้ายพูดร้ายทำร้ายใคร มันทำได้ยากเลยถ้าพวกเราเข้าใจแล้วพวกเราจะทำความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน ต่างคนต่างมี มีศีลมีธรรมด้วยกันมีศรัทธาด้วยกันมีศีลด้วยกัน เชื่อในคำสอนพระพุทธเจ้าปฏิบัติอยู่ด้วยกันอย่างมีความผาสุก ลองสิพวกเรามีธรรม เหมือนอาตมากล่าวมีศรัทธาในพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสมอกัน มีศีลเสมอกันมีจาคะเสมอกัน มีสุตตะเสมอกันมีปัญญาเสมอกัน ความสุขความสงบร่มเย็นจะเกิดขึ้นโดยไม่ไม่ยากเลย